สวัสดีค่ะ น้องป้อมรถมือสองนะคะ จากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะคะ เรามาดูในส่วนของรถ Fortuner นะคะ คันนี้เป็นปี 16 ค่ะ สีเทานะคะ ราคาอยู่ที่ 889,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดูค่ะโฉมข้างหน้านะคะ โลโก้นะคะ กระจกตาใสมากค่ะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 889,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 16 ค่ะ ไมล์คันนี้นะคะ ถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับจำนวนปีนะคะ เรามาดูกระจกด้านข้างกันนะคะ นี่เบาะหนังนะคะ จ้ะ ไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 108,409 บาทนะคะ จอทัชสกรีนนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มีปุ่ม Eco ด้วยนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ดูด้านบนนะคะ จะมีที่เก็บของนะจ้ะคันนี้ระบบแอร์รอบคันนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ โทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0909230877 นะคะ ติดต่อเซลล์ป้อมได้เลยนะคะ ดูข้างหลังนะคะ แอดไลน์คุยกับป้อมได้เลยนะคะ 0909230877 นะคะ บันทึกเบอร์ป้อมได้เลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ให้เลยนะคะ จะสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ EP 2นี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ